ท้องฟ้าครึ้มลงช้าๆ สายลมพัดเอื่อยๆ เสียงฟ้าคำรามอยู่ไกลๆ บอกให้รู้ว่าฝนกำลังจะมา กลางทุ่งนาที่เขียวขจี ขิม สาวน้อยวัยยี่สิบต้นๆ ยืนถือเคียวเกี่ยวข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แม้ว่าฟ้าจะมืดครึ้ม แต่เธอก็ยังขมักเขม้นทำงาน เพราะอยากเร่งมือให้เสร็จก่อนที่ฝนจะเทลงมา แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันเสียแล้ว กลับเถอะขิม เดี๋ยวฝนลงหนัก เสียงทุ้มต่ำของลุงวิเชียร ชายวัยห้าสิบปลายๆดังขึ้น เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีซีด กับกางเกงผ้าถุงหลวมๆ มือหนึ่งจับหมวกฟาง อีกมือหนึ่งกวักเรียกเธอ ขิมเงยหน้ามองฟ้ากระจ่างด้วยแสงแรกแปบปาบ ก่อนฝนใหญ่จะเทลงมา ทั้งสองรีบวิ่งหลบเข้ากระท่อมกลางทุ่งนา เสียงหยดฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะ เปียกหมดเลย ขิมหัวเราะเบาๆ พยายามบิดชายเสื้อที่แนบเนื้อออก ส่วนลุงวิเชียรก็ถอดเสื้อเช็ดหัวของตัวเองก่อนจะยื่นให้กับเธอ เอา เอาไปเช็ดซะ เดี๋ยวเป็นหวัดเอา ขิมลังเล แต่ก็รับมาด้วยใจเต้นแรง กลิ่นอายของลุงที่ติดเสื้อมาเป็นกลิ่นหญ้า แล้วก็เหงื่อจางๆ แต่แปลกที่มันทำให้หัวใจของเธอเต้นแปลกๆ ลุงวิเชียร เขาหันมามองเธอ สายตาคมนิ่งเรียบ ลุงไม่หนาวเหรอคะ ลุงอยู่กับท้องทุ่งนาอยู่กับฝนจนชินแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ขิมมองมือหนาที่ก้านแดด คิดถึงทุกครั้งที่เขาช่วยเหลือเธอมาตลอด เขาอาจเป็นเพียงชายแก่ในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเธอ เขาคือคนที่อบอุ่นที่สุด ขิมชอบลุงอะ คำพูดนั้นหลุดออกไป พร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นดัง ลุงวิเชียรชะงัก ดวงตาฉายแววอ่อนโยน แต่แฝงไว้ด้วยความหนักใจ ขิม ไม่นะ ลุงแก่แล้วนะ ขิมไม่สนใจนะคะ อายุไม่ได้สำคัญ เธอขยับเข้าไปใกล้ น้ำฝนยังคงตกพรำๆ ละอองเย็นชื้นกระทบผิวกาย แต่ภายในกระท่อมเล็กๆ กลับอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ลุงวิเชียรสบสายตาสาวน้อย ตรงหน้า หัวใจที่คิดว่าเหี่ยวเฉามานาน กลับเต้นแรงอีกครั้ง ฝนที่ตกไม่อาจดับความรู้สึกของเขาได้เลย เสียงฝนกระหน่ำลงมาหนักขึ้น ขิม ขิมตัวสั่นเล็กน้อย ไม่รู้เพราะอากาศเย็น หรือเพราะดวงตาคมเข้มของลุงวิเชียรที่มองมาอย่างลึกซึ้ง ขิม เสียงทุ้มต่ำแผ่วเบา แฝงไว้ด้วยความรู้สึกลังเล เขาไม่ได้ถอยห่างจากเธอ แต่กลับนิ่งไปอย่างชั่งใจอยู่ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปแตะหลังมือหนาที่เต็มไปด้วยรอยไถคาดจากการทำงานหนัก ผิวหยาบกร้านแต่กลับให้ความรู้สึกที่มั่นคง หัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดเจน ลุง ไม่ต้องฝืนแล้วค่ะ ถ้าลุงรู้สึกเหมือนขิม เธอกระซิบแผ่วเบา ใบหน้าแดงก่ำ มือบางกำเสื้อของเขาเอาไว้แน่น เสียงฝนรอบตัวเหมือนกลายเป็นเสียงพื้นหลัง ลุงวิเชียรหลุบตาลงมองสาวน้อยตรงหน้า แก้มของเธอแดงจัดเหมือนดอกไม้ที่กำลังบานเต็มที่ ฝนที่เกาะอยู่ตามไหล่ผมและต้นคอทำให้เธอดูบอบบางและเย้ายวนในแบบที่เขาไม่เคยนึกมาก่อน ลุงไม่อยากให้ขิมต้องเสียใจทีหลังนะ เขาพึมพำ มือหนาของเขาเผลอยกขึ้นแตะข้างแก้มของเธออย่างอ่อนโยน นิ้วโป้งลูบไล้ไปตามผิวเนียนที่เย็นเฉียบจากสายฝน ขิมขยับเข้ามาใกล้อีก จนเสียงลมหายใจปะปนกันกับหัวใจของเธอก็เต้นโครมคราม เหมือนจะทะลุออกมาจากอก ขิมไม่กลัวค่ะ เธอแนบหน้าผากลงบนอกกว้างที่เปียกชื้นด้วยหยาดฝน ลมหายใจของเขาสั่นไหววูบหนึ่ง ก่อนที่อ้อมแขนแข็งแรงจะกระชับตัวของเธอเข้ามาแนบแน่น ขิม น้ำเสียงนั้นพร่าเบา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและลังเลปะปนกัน เธอเงยหน้าขึ้นมองสบสายตา และก่อนที่ความกล้าจะจางหาย เธอก็ขยับเข้าไปแนบชิด ริมฝีปากที่ไม่เคยมีใครได้สัมผัสประทับลงกับผิวของชายที่เธอรัก ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นกระหน่ำของทั้งสอง และเสียงฝนที่โปรยปรายเป็นฉากหลัง ลมหายใจอุ่นร้อนปะทะผิวแก้ม ขิมตัวสั่นสะท้าน ไม่รู้ว่าเพราะอากาศเย็นหรือเพราะสัมผัสแรกที่แผ่วเบา แต่กลับจุดไฟบางอย่างในอกเธอ ลุงวิเชียรแข็งค้างเหมือนถูกตึงไว้ ดวงตาคมหลุบมองสาวน้อยในอ้อมแขน ริมฝีปากของเธอนุ่มนวลละมุนละไมแต่สั่นไหวจนน่าหวาดหวั่น ขิม เสียงของเขาแผ่วพร่า รู้สึกถึงหัวใจตัวเองที่เต้นโครมคราม มือหนาที่เคยจับแต่จอบเสียมกลับลูบไล้ไปตามไหล่เปลือยเปล่าของสาวน้อยตรงหน้าอย่างเผลอไผล ขิมไม่เคยรู้มาก่อนว่าอ้อมแขนของชายคนหนึ่งจะทำให้เธอรู้สึกแบบนี้ ความร้อนที่แผ่ซ่านจากอกกว้าง ความหนักแน่นที่ทำให้เธอมั่นคงและโหยหาไปพร้อมกัน ขิม ลุงวิเชียรกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงฝนกลายเป็นเพียงเสียงพื้นหลัง ตอนนี้มีเพียงดวงตากลมใสที่สะท้อนภาพของเขาอยู่ในนั้น เธอหลับตาลง หัวใจเต้นระรัว ริมฝีปากอิ่ม เม้มเข้าหากันก่อนจะเงยหน้าขึ้นอีกครั้งอย่างตัดสินใจ ลุง เธอเรียกเบาๆ นิ้วเรียวสั่นไหวก่อนแตะลงบนแผงอกแข็งแรง ลมหายใจของชายสูงวัยสะดุด มองเธอเหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเอง มือหนาไร้ปลายผมเปียกชื้นที่เกาะติดแก้มของเธออย่างแผ่วเบา ขิมแน่ใจแล้วเหรอ เสียงของเขาสั่นไหวจางๆ สาวน้อยสบตากับเขาแน่วแน่ก่อนจะพยักหน้า มือบางจับมือของเขาแน่นขึ้น แล้วค่อยๆ แนบแก้มลงกับอุ้งมือก้านแดดนั้น ความเงียบโรยตัว มีเพียงเสียงลมหายใจที่กระชั้นขึ้นช้าๆ หัวใจของทั้งสองสั่นไหวไปพร้อมกัน ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายไม่ขาดสาย ขิมเม้มริมฝีปากแน่น หัวใจเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ ความรู้สึกวูบไหวแปลกใหม่กำลังไหลวนในอกของเธอ เธอไม่เคยรู้เลยว่าการได้อยู่ใกล้ใครสักคนแบบนี้ จะทำให้ร่างกายร้อนผ่าวขึ้น ทั้งที่ฝนยังคงตกหนัก มือของลุงวิเชียรที่สัมผัสแก้มของเธออย่างแผ่วเบา ทำให้เธออดไม่ได้ ที่จะหลับตาลง ซึมซับไออุ่นที่แทรกซึมเข้ามา ขิม เอิม ขิมไม่เคยใช่ไหมเนี่ย เสียงทุ้มต่ำของเขาแฝงความลังเล สาวน้อยลืมตาขึ้นช้าๆ แก้มแดงก่ำกว่าก่อนหน้านี้ เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะกระซิบตอบด้วยเสียงที่สั่นพร่า ค่ะ แล้วลุงล่ะ ลุงวิเชียรชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะแผ่วเบาในลำคอ ดวงตาของเขามีทั้งความเอ็นดูและความหนักใจ ลุงก็ไม่ได้สัมผัสแบบนี้มานานแล้ว ขิมจ้องเขา ดวงตากลมใส สะท้อนความอยากรู้อยากลองที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ มือบางค่อยๆไล้ไปตามแผ่นอกกว้างของเขาอย่างเงอะงะ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรทำยังไง แค่รู้ว่าเธออยากเข้าใกล้เขามากกว่านี้ อยากเข้าใจความรู้สึกแปลกใหม่ที่กำลังแผดเผาอยู่ในอก ขิม เสียงของเขาเหมือนจะแตกหายไปกับเสียงฝน เธอเงยหน้าขึ้นใกล้จนรับรู้ถึงลมหายใจของกันและกัน สัมผัสของเธออาจจะไร้เดียงสา แต่เธอก็อยากรู้อยากลอง และดูเหมือนว่าลุงวิเชียรก็เช่นเดียวกัน ฝนยังคงตกโปรยปราย เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทว่าในกระท่อมไม้กลางทุ่ง ความเงียบมันโรยตัว มีเพียงเสียงลมหายใจของคนทั้งสองที่ดังขึ้นช้าๆ ขิมมองลุงวิเชียร ใบหน้าคมที่ก้านแดดดูเคร่งขรึมกว่าปกติ แววตาที่เคยมีแต่ความเมตตาต่อเธอ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกลังเล ปะปนกับบางสิ่ง ที่เธอเองก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอกำเสื้อของเขาแน่นขึ้น ก่อนจะตัดสินใจขยับเข้ามาใกล้อีกนิด ลำคอแห้งผากไปหมด หัวใจหวาดหวั่น แต่ความอยากรู้ก็ผลักดันให้เธอไม่ถอยหนี ลุง เสียงของเธอเบาหวิว ลุงวิเชียรกลืนน้ำลาย ดวงตาคมหลุบลง มองมือบางที่กำลังสั่นไหว แต่กลับไม่ยอมปล่อยเขา ริมฝีปากของสาวน้อยที่ดูยั่วยวนอย่างไร้เดียงสา อยู่ใกล้แค่คืบ ขิม ขิม ลุงไม่อยากให้เราต้องมาเสียใจทีหลัง เขาเอ่ยเสียงพร่าแต่มือกลับไม่อาจปล่อยจากเอวบางที่เผลอโอบไว้ ขิมส่ายหน้าเบาๆ ดวงตาใส ดวงตาใสแจ๋วจ้องศพเขาโดยที่ไม่หลบ ขิมไม่เสียใจ ขิมแค่อยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไง ประโยคนั้นทำให้ลุงวิเชียรแทบหยุดหายใจ เขาเป็นผู้ใหญ่กว่า เขาควรมีสติ แต่เมื่อขิมเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากสีสด ขยับเข้าใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อน ทุกอย่างในหัวของเขาก็ขาวโพลนไปหมด ขิม เสียงของเขาสั่นไหว และก่อนที่ความยับยั้งชั่งใจจะดึงเขากลับมา ขิมก็ขยับเข้ามาแนบชิด แผ่นอกบาง แนบกับอกกว้าง หัวใจสองดวงเต้นแรงไปพร้อมกัน ลุงวิเชียรหลับตาลง สัมผัสแรกที่แผ่วเบานั้นทำให้ร่างกายของเขาแข็งเกร็ง สาวน้อยในอ้อมแขนกำลังเรียนรู้ และเขาเองก็เหมือนกำลังถูกทดสอบหัวใจ สายฝนยังคงตกหนัก แต่ในกระท่อมเล็กๆนั้น ความร้อนกลับแผ่ซ่านไปทั่วร่างของทั้งสอง ฝนเย็นเฉียบโปรยปรายลงไม่ขาดสาย ทว่าร่างกายของขิมกลับร้อนเผาราวกับต้องเปลวไฟ หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกจากอก ยิ่งอยู่ใกล้ลุงวิเชียรมากเท่าไหร่ ร่างกายเธอก็ยิ่งสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ลมหายใจของลุงวิเชียรหนักหน่วง แผ่นอกกว้างกระเพื่อมขึ้นลงช้าๆ ดวงตาคมที่เคยเต็มไปด้วยความหนักแน่นกลับฉายแววสับสนและสั่นไหว ขิมรับรู้ได้ เธอเองก็ไม่ต่างกัน มือหนาที่เคยหยาบกร้านจากงานหนัก ลูบไล้ผิวแก้มของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสของเขาไม่ใช่เพียงแค่ความอบอุ่น แต่ยังคงสั่นสะท้านเข้าไปถึงข้างใน ขิม เสียงทุ้มต่ำของเขาสั่นพร่า สาวน้อยเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตากลมใสเป็นประกาย ระยิบระยับ ฝนที่เกาะอยู่ตามปลายขนตา ทำให้เธอดูอ่อนหวานเกินต้าน ลุง หัวใจขิมมันเต้นแรงจัง เธอกระซิบเบาๆ ก่อนจะจับมือของเขาแนบอก ฝ่ามือหยาบใหญ่ รับรู้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นระรัว ใต้ผิวบางของเธอ ลุงวิเชียรสะอึก ดวงตาของเขาหนักอึ้งไปด้วยอารมณ์ที่เก็บซ่อนไว้ เขาไม่ใช่เด็กหนุ่ม ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะหวั่นไหวได้ขนาดนี้ แต่ขิม ขิมทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ลุงก็เหมือนกัน เสียงแผ่วเบานั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความอดทนที่กำลังจะพังทลาย ขิมเม้มริมฝีปาก มือบางไล้ไปตามหลังมือของเขาอย่างช้าๆ เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการอยู่ใกล้ใครสักคนขนาดนี้ จะทำให้เธอรู้สึกอยากรู้อยากลองได้มากถึงเพียงนี้ เธอค่อยๆ ขยับตัวเข้าไปใกล้อีก จนปลายจมูกแตะกับปลายจมูกของเขา หัวใจเธอเต้นโครมคราม รู้สึกได้ว่าลุงวิเชียรก็หายใจติดขัดเหมือนกัน ขิม เสียงของเขาพร่าเบาจนแทบกลืนหายไปกับเสียงฝน ร่างกายของเขาร้อนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีไฟบางอย่างแล่นผ่านเส้นเลือด ความนุ่มนวลของผิวสาว ความสั่นไหวที่แผ่ซ่านจากร่างบางในอ้อมแขนกำลังปลุกบางสิ่งในตัวของเขาที่เคยหลับไหล ลมหายใจร้อนปะทะผิวกันและกัน พายุอารมณ์วนอยู่อย่างควบคุมไม่ได้ ขิมเผลอหลับตาลง ความรู้สึกนี้ทำให้เธออยากรู้อยากลอง และครั้งนี้ลุงวิเชียรก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไป เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด กระท่อมไม้ไผ่เล็กๆ เป็นเพียงที่กำบังจากสายฝน แต่ไม่อาจเป็นที่กำบังหัวใจที่สั่นไหวของทั้งสอง ลมหายใจร้อนเผาของขิมและลุงวิเชียรปะทะกันเป็นจังหวะ ร่างบางในอ้อมแขนสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เป็นเพราะความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ขิมหลับตาแน่น เธอไม่เคยรู้เลยว่าการอยู่ใกล้ใครสักคนแบบนี้ จะทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่กลางสายฝน มือบางสั่นไหว ขณะที่ค่อยๆจับไหล่กว้างของเขาแน่นขึ้น ขิม เสียงของลุงวิเชียรพร่าและสั่นไหว เธอลืมตาขึ้น ดวงตากลมใสสั่นระลิก สายตาของเธอเต็มไปด้วยความต้องการ ที่เธอเองก็ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอรู้ว่าเธออยากรู้จักมันมากขึ้น มือหยาบกร้านแตะที่แก้มนุ่มแผ่วเบา เขาไล้ปลายนิ้วไปตามสันกรามของเธอ ราวกับต้องการจดจำทุกสัมผัส ทุกเสี้ยววินาทีนี้ให้อยู่ในใจ ขิมเผลอเม้มริมฝีปากแน่น เมื่อสัมผัสแรกของเขาแนบลงมาที่ข้างแก้ม ลมหายใจของเธอสะดุด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นฉายแวววูบไหว ลุง เสียงของเธอเบาหวิว ลุงวิเชียรหลับตาลง เขารู้ว่าเขาควรหยุด แต่ขิมทำให้เขาสั่นไหวมากกว่าที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต เธอไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อน เช่นเดียวกับเขาที่ไม่เคยสัมผัสถึงความอ่อนหวานนี้มานานเหลือเกิน ขิมเผลอไล้มือไปตามแผงอกกว้างอย่างไม่รู้ตัว เนื้อผ้าของเสื้อเปียกแนบชิดไปกับผิวของเขา เธอรู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่ตึงแน่น และสัมผัสอุ่นร้อนของร่างกายที่ไม่อาจซ่อนความรู้สึกนี้ได้อีก ขิม แน่ใจหรือเปล่าเนี่ย เขาถามเสียงแหบพร่า แววตาของเขาสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ขิมไม่ตอบ แต่เธอขยับเข้าไปใกล้กว่าเดิม ปลายจมูกของเธอแตะกับปลายจมูกของเขา ลมหายใจของทั้งสองปะปนกันไป มันเป็นครั้งแรกของเธอ และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของเขา ที่หัวใจเต้นแรงราวกับเด็กหนุ่ม เธอค่อยๆหลับตาลง ปล่อยให้ความรู้สึกที่ซ่อนลึกมานานค่อยๆเปิดเผยออกมา สายฝนยังคงโปรยปราย เสียงหยดน้ำที่เคยดังอย่างไร้ระเบียบ บัดนี้กลายเป็นเสียงขับกล่อมจังหวะหัวใจของคนทั้งสองให้เต้นไปพร้อมกัน ขิมแนบใบหน้ากับอกของลุงวิเชียร หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง ร่างกายยังอบอุ่น แม้ว่าฝนจะยังคงตกไม่หยุด มือหนาของเขายังคงโอบกอดเธอเอาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะหลุดลอยหายไป เธอไม่พูดอะไร เพียงซบอยู่แบบนั้น ปล่อยให้ทุกอย่างถูกจดจำผ่านสัมผัส มากกว่าคำพูด ลุงวิเชียรลูบผมของเธอเบาๆ เส้นผมที่เปียกชื้น แนบติดกับแก้มของเธอ เขามองลงมา เห็นรอยยิ้มบางๆ บนริมฝีปากของสาวน้อยที่เขาเผลอรัก โดยที่ไม่รู้ตัว ขิม เขาเอ่ยเสียงแผ่ว เธอเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาใสแจ๋วมองเขาอย่างเต็มไปด้วยความรู้สึก ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ขิมรู้ว่าความรักมันรู้สึกยังไง ลุงวิเชียรชะงัก หัวใจบีบรัดแน่นขึ้นมาในอก เขาคิดมาตลอดว่าตัวเองแก่เกินไปแล้วสำหรับความรัก แต่ขิม ขิมทำให้เขารู้ว่าหัวใจของเขาไม่เคยแก่เลย ลุงต่างหากที่ต้องขอบคุณขิม เขากระซิบเสียงพร่า ขิมทำให้ลุงรู้ว่าต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหน หัวใจก็ยังคงเต้นแรงได้เหมือนวัยหนุ่ม เธอยิ้มดวงตาเป็นประกาย แล้วมันจะหยุดเต้นลงเมื่อไหร่เหรอคะ ลุงวิเชียรส่ายหน้ายิ้มยิ้มก่อนจะจดริมฝีปากลงบนหน้าผากของเธอ มันจะเต้นเพื่อขิมจนถึงวันสุดท้ายของลุง ขิมซบลงที่อกของเขาอีกครั้ง น้ำตาหยดหนึ่งไหลออกมา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข ฝนเริ่มซาลง เหลือเพียงไอเย็นบางๆ ที่ลอยอยู่เหนือทุ่งนา สายรุ้งจางๆ ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามที่เพิ่งเกิดขึ้น ในกระท่อมไม้กลางทุ่ง คนสองคนต่างกอดกันแน่น หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ไม่ใช่เพียงเพราะความรัก แต่เพราะพวกเขาเป็นรักแรกและรักสุดท้ายของกันและกัน